สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมานำเสนองานวิจัยในหัวข้อเรื่อง การศึกษาทัศนคติต่อการใช้บทบาทสมมุติในการฝึกการสื่อสารภาษาอังกฤษของนักศึกษาคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์หรือ A Study on Attitude Towards the Use of Role Playing in English Communication Practice of the Students, The Faculty of Liberal Arts, Princess of Narathiwat University โดยสมาชิกในกลุ่มนะคะ ดิฉันนางสาวอาการณีสามเมาะ นางสาวตวนรุษดาตวนบาซาน นางสาวสุเฮลามะยูโซ และนางสาวอุริยาสะแมค่ะ และในส่วนของกำหนดการในวันนี้นะคะ มีทั้งหมด ห้า บทค่ะ บทที่ หนึ่ง บทนำ บทที่ สอง ทบทวนวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องค่ะ บทที่ สาม วิธีดำเนินการวิจัย บทที่ สี่ ผลการวิเคราะห์ข้อมูล และบทที่ ห้า สรุปผลการวิจัย อภิปราย และข้อเสนอแนะค่ะ และต่อมานะคะในส่วนของวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อศึกษาทัศนคติต่อการใช้บทบาทสมมติในการฝึกการสื่อสารภาษาอังกฤษของนักศึกษาคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ค่ะ และในส่วนของคำถามการวิจัยนะคะ การศึกษาทัศนคติต่อการใช้บทบาทสมมุติในการฝึกการสื่อสารภาษาอังกฤษของนักศึกษาคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์เป็นอย่างไรค่ะ และในส่วนของประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ มีทั้งหมด สอง ข้อค่ะ ข้อที่ หนึ่ง ก็คือเพื่อทราบทัศนคติต่อการใช้บทบาทสมมุติในการฝึกการสื่อสารภาษาอังกฤษ ข้อที่ สอง เพื่อให้ได้แนวทางการแก้ไขปรับปรุง และข้อเสนอแนะในการแสดงบทบาทสมมุติค่ะ
ต่อมานะคะเรามาดูในส่วนของทบทวนวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องนะคะ อย่างแรกที่เราจะมาดูนะคะเป็นความหมายของทัศนคติค่ะ ซึ่งคุณสุภาวรรณปานจุ้ยนะคะ ได้กล่าวถึงทัศนคติหมายถึงบางสถานการณ์ซึ่งสามารถนำไปสู่พฤติกรรมที่แสดงออกตอบสนองต่อสิ่งเร้า ซึ่งอาจเป็นไปได้ทั้งเชิงบวกและก็เชิงลบนะคะ โดยที่ทัศนคติของแต่ละบุคคลนั้นเป็นผลจากการเรียนรู้โดยจากประสบการณ์การรับรู้สิ่งที่ผ่านมา แล้วก็เนื่องจากทัศนคติเนี่ยเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถจับต้องได้นะคะ ดังนั้น เราสามารถรับรู้ทัศนคติของแต่ละบุคคลได้จากการตีความในสิ่งที่บุคคลนั้นพูดออกมานั่นเอง หรือพฤติกรรมที่บุคคลนั้นแสดงออกมาอาจเป็นไปได้ทั้งแบบที่เป็นทางการแล้วก็ไม่เป็นทางการ ทัศนคติของคนเรานั้นสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามการศึกษา การรับรู้และสิ่งแวดล้อมตลอดจนการลอกเลียนแบบนั่นเองค่ะ และในส่วนขององค์ประกอบของทัศนคตินะคะ คุณภฤษศิลปะโอฬารสกุลนะคะ ได้ให้องค์ประกอบของทัศนคติเป็น สาม ส่วนนะคะ หนึ่ง องค์ประกอบด้านความรู้ความเข้าใจ สอง องค์ประกอบด้านความรู้สึก สาม องค์ประกอบด้านพฤติกรรมค่ะ และในส่วนของคุณลักษณะของทัศนคตินะคะ คุณดงรักบุญเสริฐนะคะ ได้กล่าวไว้ว่าทัศนคตินั้นเป็นสิ่งที่อยู่ภายในจิตใจ คือเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับระเบียบของความนึกคิดที่เกิดขึ้นภายใน หรือทัศนคตินั้นมีลักษณะที่มีความมั่นคงถาวร หลังจากที่ทัศนคตินั้นได้เกิดขึ้นมาแล้วนะคะ ทัศนคตินั้นจะถือว่าเป็นไม่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเพียงชั่วคราว แต่จะมีความมั่นคงถาวร และไม่ปรับเปลี่ยนไปในทันทีที่ได้รับสิ่งกระตุ้นที่เข้ามากระทบภายภายในกับสิ่งที่แตกต่างออกไป ดังนั้นทัศนคติที่เกิดขึ้นจะถือว่ามีกระบวนการคิด การวิเคราะห์ การประเมิน รวมถึงการสรุปจัดความระเบียบให้เป็นความเชื่อต่อไป ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนั้นต้อง ยอมใช้เวลาเพื่อให้เกิดการปรับเปลี่ยนตามกระบวนการดังกล่าวด้วยนั่นเองค่ะ และในส่วนของประเภทของทัศนคตินะคะ ก็คือคุณนิติพลภูตโชตินะคะ ได้ให้ ประเภททัศนคติของบุคคลมี สาม ลักษณะนะคะ หนึ่งก็คือทัศนคติเชิงบวก ก็คือเป็นทัศนคติที่แสดงอารมณ์สภาพจิตใจรวมถึงความรู้สึกนึกคิดออกมาในทางที่ดีนะคะ สองนะคะ ทัศนคติทางลบนะคะ ก็เป็นทัศนคติที่ ตรงข้ามกับทัศนคติเชิงบวกนั่นเองนะคะ สามนะคะ ทัศนคติที่ไม่เอ็นเอียงไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง ก็คือปฏิกิริยาในลักษณะเฉยๆ ไม่มีการแสดงออกทั้งทางบวกแล้วก็ทางลบนั่นเองค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูในเรื่องของความหมายของบทบาทสมมุตินะคะ โดยคุณสุวิทย์มูลคำเนี่ยได้กล่าวถึงความหมายของบทบาทสมมุติไว้ว่า เป็นการสร้างหัวข้อเรื่องนะคะ หรือสถานการณ์ขึ้นมาให้คล้ายกับสภาพความเป็นจริงค่ะ แล้วก็แสดงตามบทบาทสมมุตินั้นๆค่ะ ตามความรู้สึกนึกคิด แล้วก็ประสบการณ์ที่ผู้แสดงคิดว่าควรจะเป็นนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูในเรื่องของรูปแบบการใช้บทบาทสมมุตินะคะ โดยคุณกาญจนาจันทดวงนะคะ ได้กล่าวถึงรูปแบบการใช้บทบาทสมมุติไว้ สอง รูปแบบด้วยกันค่ะ หนึ่งก็คือการแสดงบทบาทสมมุติที่มีการเตรียมตัวล่วงหน้าค่ะ สองก็คืออ่าการแสดงบทบาทสมมุติที่ไม่มีการเตรียมตัวล่วงหน้าค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูในเรื่องของประโยชน์ของการใช้บทบาทสมมุตินะคะ โดยคุณทิศนาเข็มมณีค่ะ ได้กล่าวถึงประโยชน์ของการใช้บทบาทสมมุติด้วยว่า เป็นวิธีการสอนรูปแบบหนึ่งค่ะ ที่ทำให้นักเรียนนั้นเกิดการเรียนรู้ เกิดการฝึกฝนในการสนทนาค่ะ จากที่ไม่มีความกล้านะคะ แล้วก็มีความเขินอายต่อเพื่อนๆนะคะ ในช่วงระยะเวลาแรกๆก็จะแต่แต่เมื่อได้ทำกิจกรรม การแสดงบทบาทสมมุติเรื่อยๆเนี่ยก็จะเกิดความรู้สึกเคยชินค่ะ แล้วก็มีความกล้าที่จะแสดงออกมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเรามาดูในเรื่องของเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็นงานวิจัยที่เกี่ยวข้องในประเทศนะคะโดยคุณสุพิกา นิรสัยนะคะได้ศึกษาวิจัยหัวข้อทัศนคติแรงจูงใจและพฤติกรรมการเรียนภาษาอังกฤษของนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตค่ะ โดยผลงานวิจัยนะคะได้แสดงให้เห็นว่าทัศนคติและแรงจูงใจนั้นมีความสัมพันธ์กันค่ะ ซึ่งนักเรียนที่มีทัศนคติเชิงบวกนะคะมักมักจะมีแรงจูงใจสูงกว่านักเรียนที่มีทัศนคติ เชิงลบค่ะ แล้วก็สามารถที่จะพัฒนาพฤติกรรมการเรียนที่ดีขึ้นได้ค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูในเรื่องของงานวิจัยที่เกี่ยวข้องในต่างประเทศของคุณอาเมดนะคะ ได้ทำการวิจัยเกี่ยวกับทัศนคติต่อการเรียนภาษาอังกฤษเป็นภาษาต่างประเทศของผู้เรียนในมหาวิทยาลัยรัฐในประเทศมาเลเซียค่ะ ซึ่งผลงานวิจัยเชิงคุณภาพนะคะ แสดงให้เห็นว่าทัศนคติต่อการเรียนภาษาอังกฤษและการใช้งานภาษานั้นมีแนวโน้มที่เชิงบวกค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็มีนักเรียนส่วนใหญ่ที่มีความรู้สึกเชิงลบหรือความกลัวเกี่ยวกับประสบการณ์การเรียนรู้ในห้องเรียนค่ะ ซึ่งนักเรียนในสาขาต่างๆนะคะ ก็แสดงทัศนคติที่แตกต่างกันค่ะ ทั้งในแง่ของขอบเขตการใช้งานนะคะ แล้วก็การเน้นทักษะการเรียนรู้ค่ะ ซึ่งชี้ให้เห็นว่านะคะ หลักสูตรหรือวิธีการสอนแบบเดียวอาจจะไม่เพียงพอค่ะ
ต่อไปจะเป็นในส่วนของวิธีดำเนินการวิจัยนะคะ ก็คือระเบียบวิธีวิจัย ประชากร และกลุ่มตัวอย่าง เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย การเก็บรวบรวมข้อมูล และการวิเคราะห์ข้อมูลค่ะ
ค่ะในส่วนของกรอบแนวคิดการวิจัยนะคะ งานวิจัยนี้มุ่งศึกษาทัศนคติต่อการใช้บทบาทสมมุติในการฝึกการสื่อสารภาษาอังกฤษ โดยพวกเราได้ทำการศึกษาแนวคิดทฤษฎีด้านทัศนคติ และการใช้บทบาทสมมุติในการฝึกการสื่อสารภาษาอังกฤษ ซึ่งพวกเราได้ทำการศึกษาวิเคราะห์งานวิจัยของสุภาวรรณปานจุ้ย ที่เกี่ยวข้องกับทัศนคติและงานวิจัยของทิศนาแขมมณี โดย เกี่ยวข้องกับการใช้บทบาทสมมุติเพื่อเป็นแนวทางในการนำมาสร้างคำถามการสัมภาษณ์ โดยมีการเก็บรวบรวมข้อมูลดำเนินการ ผ่านการสัมภาษณ์แบบมีโครงสร้าง กับกลุ่มเป้าหมายที่ ที่เป็นนักศึกษาที่เคยมีประสบการณ์ในการใช้บทบาทสมมุติในการฝึกการสื่อสารภาษาอังกฤษ ซึ่งพวกเราได้ทำการขออนุญาตจากกลุ่มเป้าหมายผ่านแบบฟอร์มขอความยินยอม ซึ่งระบุรายละเอียดเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ของการศึกษากระบวนการสัมภาษณ์และสิทธิของผู้เข้าร่วมค่ะ แล้วก็รวมถึงการยืนยันว่าข้อมูลที่ให้จะถูกเก็บเป็นความลับ และใช้เพื่อการศึกษาทำวิจัยเท่านั้น ก่อนที่จะทำการสัมภาษณ์ ชุดคำถามที่ใช้ในการสัมภาษณ์ ถูกกำหนดล่วงหน้าอย่างชัดเจน โดยมีผู้เชี่ยวชาญในการตรวจสอบเครื่องมือ วิจัยค่ะ แล้วก็และใช้คำถามเกี่ยวกันกับผู้เข้าร่วมทุกคนเพื่อให้แน่ใจว่าการเก็บข้อมูลมีมาตรฐาน ซึ่งใช้เวลาในการสัมภาษณ์ สิบถึงยี่สิบ นาทีต่อรายบุคคลค่ะ ในส่วนของวันวันที่สัมภาษณ์นะคะ จะเป็นวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และหลังจากนั้นจึงนำข้อมูลที่ได้มาถอดเสียงและวิเคราะห์เชิงเนื้อหาค่ะ
ในส่วนของประชากรและกลุ่มตัวอย่างนะคะ ก็คือเอ่อนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งถึงสามคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์จำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสอง คน โดยพวกเราได้ใช้เทคนิคการเลือกกลุ่มตัวอย่างแบบเจาะจงค่ะ โดยใช้เกณฑ์การเลือกจากนักศึกษาที่มีประสบการณ์ในการใช้บทบาทสมมติในการฝึกการสื่อสารภาษาอังกฤษ ประกอบไปด้วยนักศึกษาจำนวน สิบ คนค่ะ โดยแบ่งเป็นชั้นปีที่หนึ่งจำนวน สาม คน ชั้นปีที่สองจำนวน สาม คน และชั้นปีที่สามจำนวน สี่ คนค่ะ ส่วนนี้จะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยนะคะ ก็คือแบบสัมภาษณ์แบบมีโครงสร้างค่ะ และถัดไปจะเป็นตัวอย่างแบบสัมภาษณ์นะคะ ส่วนนี้จะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยของเราค่ะ ซึ่งเรามีอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญในการตรวจสอบเครื่องมือของเราก็คือจำนวน สาม ท่านค่ะ ในส่วนของการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ งานวิจัยครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาทัศนคติต่อการใช้บทบาทสมมติในการฝึกการสื่อสารภาษาอังกฤษของนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งถึงสาม คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ โดยพวกเราใช้แบบสัมภาษณ์แบบมีโครงสร้าง ใช้ระยะเวลาในการสัมภาษณ์คนละ สิบถึงยี่สิบ นาทีค่ะ และพวกเราทำการบันทึกและถอดเสียงเพื่อทำการวิเคราะห์ต่อไปค่ะ
ต่อมานะคะเรามาดูในส่วนผลการวิเคราะห์นะคะ จากการสัมภาษณ์นักศึกษาคณะศิลปศาสตร์ พบว่าการใช้บทบาทสมมุติในการฝึกการสื่อสารภาษาอังกฤษนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีประโยชน์ เพราะว่าการใช้บทบาทสมมุติเป็นหนึ่งในวิธีการเรียนรู้ที่ช่วยพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษ โดยส่วนใหญ่เนี่ยนักศึกษานะคะ เคยใช้บทบาทสมมุติในการเรียนการศึกษามาก่อนค่ะ เรามาดูในส่วนของตัวอย่างการสัมภาษณ์จากนักศึกษานะคะ นักศึกษาได้ให้สัมภาษณ์ว่าการใช้บทบาทสมมุติเป็นวิธีที่ดีมากๆ เพราะช่วยฝึกทั้งการพูดการฟังและการใช้ภาษาอังกฤษในสถานการณ์จริง ถ้าเรียนแต่ทฤษฎีอย่างเดียวอาจไม่กล้าพูด เวลาต้องใช้จริง การใช้บทบาทสมมุติช่วยให้เราได้ลองใช้ภาษาอังกฤษแบบเป็นธรรมชาติมากขึ้น แต่ก็ต้องฝึกบ่อยๆ ถึงจะเห็นพัฒนาการจริงๆ ค่ะ จากการสัมภาษณ์พบว่าการใช้บทบาทสมมุติถือเป็นวิธีการที่เหมาะสมและมีประโยชน์ในการฝึกการสื่อสารภาษาอังกฤษนะคะ เพราะว่าช่วยให้นักศึกษาเนี่ยฝึกทักษะต่างๆ ทั้งการพูด การฟัง และก็การใช้ภาษาในสถานการณ์ที่ใกล้เคียงกับชีวิตจริง และมาดูตัวอย่างคนที่สองนะคะ บทบาทสมมุติเป็นเพียงวิธีการเรียนอย่างหนึ่ง เพื่อจำลองสถานการณ์ให้เหมือนจริง ดังนั้นในส่วนของคำศัพท์หรือแสลงเราจะได้ในส่วนของวิธีการใช้ และสามารถทำให้จำได้มากขึ้นนะคะ จากการสัมภาษณ์พบว่าการใช้บทบาทสมมุติทำให้นักศึกษาได้ฝึกใช้คำศัพท์และสำนวนที่เหมาะสมกับสถานการณ์จริง ซึ่งช่วยเสริมสร้างคลังคำศัพท์และความเข้าใจในบริบทการใช้ภาษาได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ต่อไปนะคะเรามาดูในเรื่องของการอภิปรายผลค่ะ ซึ่งจากผลการวิจัยนะคะพบว่านักศึกษาคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์นะคะมีทัศนคติเชิงบวกต่อการใช้บทบาทสมมุติในการฝึกการสื่อสารภาษาอังกฤษค่ะเพราะว่าเป็นวิธีการหนึ่งนะคะที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการพัฒนาทักษะการพูดฟังแล้วก็ทำให้การเรียนรู้สนุกและมีความและมีส่วนร่วมมากขึ้นค่ะนอกจากนี้นั้นนักศึกษาได้ฝึกการสื่อสารในสถานการณ์ที่ใกล้เคียงกับชีวิตจริง แล้วก็บางคนอาจจะมีความกังวลหรือความยากในเรื่องของคำศัพท์นะคะหรือสถานการณ์ที่เราไม่คุ้นเคย แต่ก็โดยรวมแล้วนั้นการใช้บทบาทสมมุติถือว่าเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพค่ะแล้วก็ควรที่จะพัฒนาให้หลากหลายขึ้นเพื่อที่จะตอบโจทย์นักศึกษาให้ดียิ่งขึ้นค่ะซึ่งสอดคล้องกับคุณกมลศรีสุโครจน์นะคะได้กล่าวไว้ว่ากิจกรรมบทบาทสมมุตินั้นเป็นกิจกรรมที่ช่วยกระตุ้นให้นักเรียนได้ฝึกทักษะการฟังการพูดนะคะแล้วก็สามารถใช้ ภาษาในการสื่อความหมายได้เหมาะสมนะคะกับสภาพทางสังคมนะคะแล้วก็นักเรียนก็สามารถที่จะสวมบทบาทต่างๆที่นักเรียนมีโอกาสนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงค่ะ
และสุดท้ายนี้นะคะจะเป็นในส่วนของข้อเสนอแนะค่ะ ข้อเสนอแนะที่ได้จากการวิจัยนะคะ ก็คือผลที่ได้รับจากการวิจัยครั้งนี้นะคะ สามารถนำไปใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาการใช้บทบาทสมมติในการฝึกการสื่อสารภาษาอังกฤษของนักศึกษาคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์เพื่อเป็นแนวทางในการปรับปรุงการสอนที่เกี่ยวกับการพูดภาษาอังกฤษค่ะ แล้วก็ในส่วนของข้อเสนอแนะในการวิจัยครั้งต่อไปนะคะ ก็คือ หนึ่ง การขยายกลุ่มตัวอย่างและศึกษาและศึกษานักศึกษา จากหลายสาขาวิชาในคณะศิลปศาสตร์ หรือขยายไปยังมหาวิทยาลัยอื่นๆ เพื่อให้ได้มาซึ่งคำตอบจากแบบสัมภาษณ์ที่หลากหลายค่ะ สอง นะคะ ในการศึกษาครั้งต่อไปควรใช้บทบาทสมมติกับวิธีการสอนอื่นๆ เช่นการโต้วาทีหรือการแสดงละครสั้น เพื่อดูว่าแต่ละวิธีส่งผลต่อความมั่นใจในการสื่อสารอย่างไรค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ